ได้รับการแก้ไขปัญหาข้อข้องใจนะคะสำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่อยากจะทานตัวอาหารเสริม เอ็นทรีโอ้มัลติพลัส ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะอยากจะให้มาดามค่ะ ช่วยฝากข้อคิดนะคะ แล้วก็เอ่อการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
การดูแลสุขภาพนะคะ อยากจะบอกอย่างนี้ว่าอย่าฝากความหวังไว้กับอาหารเสริม
ค่ะ อือฮึ
กรุณากลับมาฝากความหวังไว้กับตัวเองด้วย เพราะว่าอาหารเสริมคือตัวช่วย เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับมาดูแลใส่ใจตัวเอง
อืม ค่ะ
อากินอาหารที่ดีมีประโยชน์หลากหลายครบห้าหมู่ผักผลไม้กินบ้างออกกำลังกาย
อือฮึ
ดื่มน้ำให้เพียงพอ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแบบยั่งยืน เพราะคุณไม่สามารถกินอาหารเสริมไปตลอดชีวิตได้ถูกไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาหารเสริมไม่เคยทำร้ายใคร
อืม ค่ะ อืม
อาหารเสริมจะมีปัญหามีอยู่สามเรื่องหนึ่งกินผิดวิธี ไม่ได้ดูฉลากอ่าหรือวิธีการกินที่ถูกต้องสองกินมากเกินไป
ค่ะ
อ่าเขาให้กินวันหนึ่งสองเม็ดกินสี่เม็ดห้าเม็ดกลัวไม่ดีอยากแข็งแรงหรือกินเยอะเกินไปเยอะเกินไปหมายถึงว่ากินหลายชนิดมากจนเกินไปจนเกินความจำเป็น
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะคะและที่สามก็คือกินของไม่มีประโยชน์
อือฮึ
กินอาหารเสริมที่มันไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกอาหารเสริมเข้ามาดูแลสุขภาพต้องดูเรื่องของคุณภาพมาตรฐานการผลิตด้วย
ค่ะโอ้โฮวันนี้นะคะเราก็ได้ข้อมูลครบถ้วนมากมายเลยนะคะเกี่ยวกับการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะจะทานยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณมาดามมากๆเลยนะคะที่มาให้โอกาสให้ความรู้ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับคนที่มีอาการป่วยต่างๆนะคะแล้วก็จะได้ความรู้ด้วยว่าจะทานอาหารเสริมยังไงให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาดามอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ